เรามาดูบ้านร้าง <laughs> เล้าไก่ อันนี้เป็นคอกไก่ร้าง เคยมีคนไทยมาอยู่ ก็มีถังน้ำ ถังให้น้ำขึ้นสูงเลยเนี่ย มี3ถัง นี่ เป็นแผ่นเหล็ก แผ่นใหญ่เลยถังน้ำ ทำทิ้งไว้ ปล่อยน้ำมันไหลน้ำใช้ มันเป็นไอ้ ฟาร์มไก่ ดูข้างใน สภาพข้างใน ยังใช้ได้อยู่ เนี่ยเราเลี้ยงไก่ได้เลยสบายเลย ข้างบนก็เป็นหลังคา ก็มีแต่ทิ้งไว้ให้นกมาใส่ ตอนแรกว่าจะเอาไก่มาเลี้ยงไว้ตอนนี้แหละ มันใหญ่เกินไป ใหญ่เกินไปแล้ว มาจอกพวกมาจอกมากินด้วย บ้านร้างมีมุงมีไม้อย่างดีเลย กระเบื้อง อันนี้ตำรวจเอาไอ้ถังน้ำยามาทิ้งไว้ เก้าอี้ ตู้เย็นเล็ก โผล่ออกจากบ้านร้างมาก็จะ มากองขยะ มาดูสรรพสินค้า ก็เรียกไม่ใช่ว่าสรรพสินค้าหรอก เรียกว่าเป็นไอ้ <laughs> อะไรอะ ผลประโยชน์จากเราดีกว่า นั่นไงมีเก้าอี้ก็มี เก้าอี้ยังใหม่ๆอยู่เลย ก็เอามาทิ้งอีกแล้ว ปรับระดับได้ด้วยนั่นนะ <laughs> เก้าอี้ตัดผมเนี่ย มาดูตะกร้าใส่ผ้าก็มี อันนี้ จัดน้ำเย็น มันก็เก็บขยะมาทิ้งทุกอาทิตย์เลย เราต้องอาศัยขยันเดินมาดู โอ้งวดนี้มีแต่ยาเลย ทับถมกันหมดแล้ว ถ้ามันเยอะๆแต่เขาก็มาเก็บ เอาไปทิ้ง ไม่มีอะไรเลย มีต้นไม้มันทับหมดแล้ว ไปดูห้างเราอีกห้างหนึ่งนู่น <laughs> อีกห้างหนึ่ง พี่น้องดูหลังคาเขา โซลาร์เซลล์ทั้งหลังเลย บนหลังคาเขามุงหลังคาเสร็จแล้วเขาก็ติดโซลาร์เซลล์ทั้งหลังเลย ใช้ทั้งหมู่บ้านหมู่บ้านใหญ่ใช้โซลาร์เซลล์ กันหมดอ่ะ บ้านเขาแดดมันดีด้วย บ้านเราน่าจะไปพัฒนาบ้างนะ การใช้ไฟฟ้าเนี่ย เรามาใช้โซลาร์เซลล์เงี้ย ทั้งหมู่บ้านเลย บนหลังคา เนี่ย นี่ก็มาดูบรรยากาศตอนเช้า ภูเขา วิวบรรยากาศสวยมากเลย อากาศดีเย็นสบายอยู่บนภูเขา นี่ไงหมู่บ้านใหม่ จากหมู่บ้านร้างมาทำใหม่ เนี่ย กำลังก่อขึ้นมาเรื่อยๆทำตัวนี้ ประตูปิดไว้ไม่ให้ ใครเข้ามา นอกจากคนในหมู่บ้านถึงจะเข้ามาได้ เพราะประตูเปิดก็ต้องมีรหัส กดออกกดเข้า จะเป็นอย่างนั้น เนี่ยสงบมากเลย ล้างไม่ล้างดูเอา ต้นไม้เนี่ย ดีบ้านนี้ไม่มีมั่วสุมเนาะ ก็ ดีกว่าบ้านเราเยอะ ถ้าบ้านเรานี่เด็กวัยรุ่นมาแล้วเต็มเลย ดูประตู